จตุทัสสีปัณณาราสี ยาจาปะกะตะ มิ กาลาพุทเทนะปัญญตาสัทธสวนันสิเม อัตถมิโก อายันทานิสัมปตา ภิรักขิตา เต นะยังปริสาธรรมังโสตุงอิทัสสมา คตา สาธุอโย ภิกขุสังโฆ กาโลตุธัมมเทสนัง อายัญจะปริสาสัพพา ธิกัตตวา สุนา ตุตัง
นิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะณบัดนี้จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอริยวุฒิกถา พรรณนาว่าด้วยความเจริญประเสริฐ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองของศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเพิ่มกุศลบุญญาราศีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ดำเนินความว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพระวันธรรมสวนะหรือวันฟัง และที่สำคัญก็ยังตรงกับวันอัฐมีบูชา วันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชอบดีสวนโคกเป็นต้นเป็นประธานจุดเทียนส่องธรรมในนี้ กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนบัณฑิตรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นที่เคารพอย่างสูงยิ่งพระสงฆ์เถรานุเถระทุกรูปเจริญพรคุณพ่อคุณแม่อุบาสกอุบาสิกาท่านที่อยู่ในมจรท่านที่กำลังรับฟังคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า ทุกคนทุกท่านวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของเราชาวพุทธในพระพุทธศาสนา วันสำคัญสี่ใหญ่ๆที่มีการบูชาพิเศษคือการเวียนเทียนนั่นก็คือตั้งแต่วันมาฆบูชาเป็นเดือนสามวันวิสาขบูชาเป็นเดือนหกวันอัฐมีบูชานี่ก็เดือนหกเหมือนกันและที่สี่คือวันอาสาฬหบูชาในบรรดาสี่วันนี้มีกิจกรรมพิเศษก็คือมีการเวียนเทียนน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มี พระเมตตาอย่างยิ่งต่อเวไนยสัตว์ทั้งมนุษย์และก็สัตว์หลาย ถ้าพระพุทธเจ้าไม่มาตรัสรู้ไม่มอบดวงตากับโลกโลกก็คงจะมืดมนอนธการ ประหารฆ่ากันเช่นเช่นในสงครามประเทศที่เขานับถือพุทธศาสนาก็จะไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษแต่เราพุทธที่ระลึกนึกถึงหรือนับถือพุทธศาสนาก็เกรงกลัวต่อบาปมีศีลมีธรรมก็อยู่กันอย่างสันติสุขอยู่ด้วยความเมตตาเอื้ออารีซึ่งกันและกันเบื้องต้นวันนี้เห็นบรรยากาศแล้ว รู้สึกสดชื่นเบิกบานอบอุ่นใจเมื่อเช้านี่ก็เทศศรีนวลมาแล้วกันหนึ่ง มีพระเณรมีญาติโยมวัดศรีนวลเทศเสร็จพอได้รับอาราธนาจากท่านอาจารย์พลเผ่าช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พลเผ่าซึ่งท่านดูแลในเรื่องของอาราธนาพระสงฆ์หมุนเวียนเปลี่ยนกันมาแสดงธรรมก็ถึงคราววาระโอกาสมีความ ดีใจที่อยากจะมาร่วมแลกเปลี่ยนร่วมถ่ายทอดเอาของดีมาฝาก จากที่ได้ศึกษาเล่าเรียนเป็นลูกศิษย์มจรแล้วนะได้รับมอบหมายให้บรรยายในเรื่องอริยวัตถิห้า หรืออริยวุฒิกถา ซึ่งเป็นธรรมะเกี่ยวกับความเจริญอันประเสริฐญาติโยมทั้งหลายถ้าใครปฏิบัติได้ตามนี้มีความเจริญนะในภายภาคหน้าเป็นอย่างยิ่งทำนายได้เลยนะไม่ต้องไปดูดวงยากนะ ตามนี้ทำนายได้เลยว่าชีวิตดีแน่นอนเจริญแน่นอนทุกชนชั้นทุกวัยทุกเพศทุกวัยนะอันที่หนึ่งก็คือศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อญาติโยมทั้งหลาย ก่อนที่จะมีพุทธศาสนาเข้ามาในประเทศไทยคนไทยเราเนี่ยก็นับหาหาสิ่งที่พึ่งทางใจเช่นนับถือพูดผีปีศาจบ้างนับถือต้นไม้บ้างนับถือสิ่งของต่างๆที่จะเป็นที่พึ่งทางใจหาที่พึ่งทางใจแต่เมื่อมีพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่อยู่ที่ประเทศไทยของเราเราก็หันกลับมาเข้าถึงพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ได้ปฏิบัติมาแต่อย่างไรก็ตาม คนในประเทศไทยก็มีหลายสิบล้านคนเจ็ดสิบกว่าล้านคน ก็คงมีกลุ่มหนึ่งที่ยังเข้าไม่ถึงพระรัตนตรัย ก็ยังมีความเชื่อที่ต่างนานาจิต นะต่างๆก็คือการได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมบางคนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่จะต้องทำตามเขานะโดยที่ไม่รู้ว่ามันทำไปเนี่ยมันมีเกิดมรรคเกิดผลจริงๆหรือเปล่าฉะนั้นญาติโยมหลายที่กำลังอยู่ตรงนี้ก็ดีที่ฟังอยู่ก็ดีก็ดีจงมีความปลื้มใจในตัวเองว่าตัวเองโชคดีขนาดไหนได้เกิดมาแล้วมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมในที่มีพระสงฆ์องค์เจ้าเทศได้แสดงธรรม พวกเราได้เห็นตาได้ดวงตาเห็นธรรมและรู้จักในการปฏิบัติเรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกหลายคนก็อยากจะปฏิบัติให้ถูกแต่มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเช่นบางท่านบางคนไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีจากคนดีๆเป็นผีสิ่งแวดล้อมดี ทำให้ผีเป็นคน แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมที่มืดมนทำให้คนเป็นผี เช่นลูกหลานเรานี่แหละ ลูกหลานเราถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมยาเสพติดท้ายสุดเขาก็หักห้ามใจไม่ได้เพราะกำลังสติปัญญาเขายังอ่อนอยู่ก็เพียงพล้ำก็ไปติดยาเขาแต่ถ้าใครมาบวชในพุทธศาสนาอยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่ในวัดวาอารามมีครูบาอาจารย์ดูแลญาติโยมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราก็ช่วยดูแลส่งเสริมตักเตือนกันก็จะเป็นผ้าที่ดีเป็นพระสงฆ์ที่ดีนั้นความศรัทธานี้ก็ถ้าศรัทธานะมีความเชื่อในทางที่ถูกต้องศรัทธาตรงนี้คือความเชื่อประกอบด้วยปัญญา ศรัทธา ไม่งมงาย นะให้มีสัมมาทิฏฐิเราได้เห็นข่าวไหมคุณพ่อคุณแม่ทำไมเขายอมกินของเสียอะไรกันตั้งตนเป็นลัทธินะเป็นพระบิดาพระมารดา กินขี้กินถ่ายกินกันได้เนี่ยเห็นไหมเพราะความเชื่อเชื่อแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้บรรลุพ้นทุกข์หรือเปล่าแต่เขาหาที่พึ่งใจอันนี้ก็เห็นใจเห็นใจพี่น้องเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกของเราเหมือนกันเขาก็อยากจะเจอสิ่งที่ดีนะนะแต่กรรมกรรมในอดีตชาตินะอาจจะไปถึงนะสร้างกรรมเอาไว้ไว้อยู่ นะ ไปเกิดไปเจอบุคคลเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกรรมเก่าก็แล้วกันนะแต่ถ้ามีคนไปตักไปเตือนแล้วมีคนไปบอกแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการทางที่ผิดก็ปรับเปลี่ยนมาทางที่ถูกได้ก็ถือว่า มาถูกทางปรับเองได้อันนี้ความศรัทธานะศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยญาติโยมทั้งหลายชาวของเราเนี่ยพุทธศาสนาไม่ได้บังคับใครเลยแม้แต่องค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายนโยบายอุดมการณ์ให้พระภิกษุออกไปประกาศพระศาสนา ไปโดยมีหลักการนะวันมาฆบูชาไม่ไปเบียดผู้อื่นไม่ไปบังคับคนอื่นมานับถือแต่ต้องทำอะไรอ่ะให้งามเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดให้เขาทดลองได้ให้เขาพิสูจน์ได้พุทธศาสนาเป็นศาสนามีเหตุมีผล แต่แตกต่างจากศาสนาอื่นๆนะดังนั้นญาติโยมที่มาสัมผัสได้สัมผัสแล้วเนี่ยคงจะเข้าใจถึงมีความเชื่อความแน่นเข้ามาเห็นไหมญาติโยมที่มานี้เนี่ย นะ ไม่ให้ใครหลอกได้นะได้ปฏิบัติศรัทธาไม่งมงายอย่าให้เขาหลอกอย่าให้มันหมดสมัยแล้วล่ะทุกวันนี้การแพทย์การอะไรต่างๆก็ดีขึ้น มีข่าวในปีสองปีที่ผ่านมาบางคนไปเชื่อหมอดูหมอดูบอกว่ามีจอมปลวกพญาปลวกอยู่ใต้ท้องถุนบ้าน จะไม่ดีนะเป็นอัปมงคลนะ ท้ายสุดเจ้าของบ้านไปบ้านทิ้งญาติโยม มีจอมปลวกอยู่ใต้บ้านถ้าไม่เล็กจะรื้ออะไรระหว่างจอมปลวกกับบ้าน หรืออะไร หรือจอมปลวกใช่ไหมเนี่ยอันนี้ไปเชื่อหมอดูว่าไปปลูกบ้านทับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจอมปลวกว่างั้นไปรื้อบ้านออกหมดเลยท้ายสุดก็ไม่มีที่อยู่แล้วนี่เรียกว่าศรัทธาแต่งมงายไม่มีปัญญาเห็นไหมแต่พี่น้องชาวพุทธเราเนี่ยมีปัญญารู้ว่าอะไรมันมีเหตุมีผลอย่างไรนะอันนี้ยิ่งเด็กสมัยใหม่นี่นะไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนเด็กเจนใหม่ทุกวันเนี้ย พระเจ้าจะต้องแสดงให้เห็นเหตุเห็นผลจริงๆไปโกเอาสวรรค์นรกมาล่อเขาไม่เชื่อเด็กทุกวันเนี้ยจะต้องเป็นเป็นผลให้เขาจริงๆพระที่จะไปเทศในโรงเรียนต้องทำการบ้าน พูดมีหลักมีเกณฑ์อันนี้ก็คือเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างหนึ่งที่พระคุณเจ้าจะต้องเหลือสังคมเพราะว่าสังคมทุกวันนี้ก็หาที่พึ่ง ทางใจ โยมสรุปได้ว่าถ้าเรามีศรัทธาวิปริตชีวิตจะวิบัติ คำว่าวิปริตคือคาดเคลื่อน จำไว้นะญาติโยมนะนะศรัทธาที่วิปริต ชีวิตจะวิบัตินะมันคาดเคลื่อน คาดเคลื่อนไม่ไปตามหลักพุทธศาสนาพุทธศาสนาของเราเนี่ยมันมีหลักมีเกณฑ์อยู่มีเหตุผลอยู่ไม่งมงายนะใครก็แล้วแต่ถ้างมงายนั้นไม่ใช่ นะเช่นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นตัวอย่างแล้วปฏิบัติให้เห็นด้วยเองนะลงมือปฏิบัติให้เห็นผลไม่อ้อนวอนไม่อ้อนวอนขอแต่ต้องลงมือด้วยสองมือสองเท้าหนึ่งสติปัญญาของเรานี่แหละ เช่นญาติโยมอยากได้บุญเนี่ยก็มาวันนี้นะได้มีส่วนร่วมทางสถานีวิทยุประกาศอะไรก็ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญเนี่ยเจดีย์สง่างามนะได้ข่าวได้ยินเสียงตลอดประกาศแม่นั้นแม่นี้คนละกี่บาทประกาศตลอดเวลานี่มีความเชื่อทางที่ถูกต้องและสร้างเจดีย์ก็สร้างเพื่อให้เราทุกคนได้ใช้ได้เป็นสถานที่สร้างคุณงามความ ฉะนั้นสรุปได้ว่าศรัทธาที่ดีต้องมีปัญญาประกอบและสุดท้ายก็คืออย่าลืมศรัทธาตัวเองด้วยหลายท่านหลายคน ตำหนิดูถูกเองว่าตัวเองยังด้อยอยู่ยังไม่ดีพออันนี้ไม่ใช่ต้องศรัทธาตัวเองตัวเองด้วยเช่นคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ได้รอดปลอดภัยเนี่ยด้วยคุณธรรมชั้นสูงนะ นะลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพต่างจังหวัดก็มากราบไหว้ขอพรเพราะมีดีคุณพ่อคุณแม่มีดีผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิตแก้ปัญหามาแล้วถึงมีชีวิตอยู่รอดได้ทุกวันนี้มีคุณธรรมชั้นสูงลูกหลานจึงได้กราบได้อันนี้คือศรัทธาตัวแรกตัวที่สองก็คือศีลศีลก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญเป็นวินัยของชีวิตนะชีวิตที่ดีมีศีลนะศีลก็เปรียบเสมือนกับดินมีน้ำเราคุ้นหูกันถ้าดินมีน้ำไปปลูกพืชอะไรมันก็เขียวชอุ่มเติบโตได้สวยได้งามแต่ถ้าดินขาดน้ำมันก็แห้งแล้งเฉกเช่นคนที่ขาดศีลนี่แหละ เหี่ยวแห้งไม่สง่าผ่าเผยไม่มีราศีแต่ญาติโยมท่านใดท่านใดที่บำเพ็ญปฏิบัติรักษาศีลได้ ธรรมานุธรรมปฏิบัติคือปฏิบัติตาม ตามเพศตามวัยตามสมควรของเรานี่แหละบางท่านบางคนรักษาศีลห้าได้ก็รักษาบางท่านบางคนพอมีเวลาสุขภาพแข็งแรงก็รักษาศีลอุโบสถ ในระดับอุกิจขึ้นไปพระคุณเจ้าเราก็ศีลสองร้อยเจ็ดข้อนะมากกว่าญาติโยมนอกเหนือจากรักษาศีลแล้วก็ยังประพฤติวัดปฏิบัตินะวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นยิ่งยวดขึ้นอีกอันนี้ก็คือในเรื่องของศีล แล้วถ้าใครมีศีลจะเข้าสู่สังคมสมาคมใดก็สง่ามีราศีญาติโยมมีความมั่นใจไม่หวาดหวั่นไม่ไม่อายคนนะเช่นญาติโยมมาวันนี้นั่งเต็มงดงามมากเก้าอี้เต็ม สง่างามบางท่านบางคนอยากจะมาอยู่แต่มาไม่ได้ก็อยู่ที่บ้านนะก็สง่าอยู่ที่บ้านเป็นให้ลูกให้หลานได้ชื่นชมได้กราบได้ไหว้และอันที่สามก็คือสุตตะ สุตตะแปลตามศัพท์ก็คือการฟังเนาะการฟังด้วยกันได้ฟังได้ศึกษาเรียนจากคำสอนของผู้รู้ทั้งหลายนะอย่างยิ่งพี่น้องชมรมคนพุทธของเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่โชคดีกว่าเพื่อนๆนะโชคดีกว่าเพื่อน ญาติโยมทั่วๆไป ติดตามดูละคร นางเอกโดนตบก็ร้องไห้ร้องไห้ นางร้ายทำร้ายคนอื่นก็โกรธก็เกลียด เอาความโกรธความเกลียดเข้าไปกินอารมณ์เกลียดอินกับ เห็นนางเอกร้องไห้ก็ให้ตามไปตามบทตามละครไปชีวิตก็เลย ระทมทุกข์แต่ต้องชมรมคนพุทธมาฟังรู้สึกมันผ่อนคลาย คลายใจไหมระหว่างฟังกับดูทีวีดูละครที่ต้องตบตีกันพูดกันกันวางแผนที่จะประทุษร้ายซึ่งกันและกันต่างกันไหมคุณแม่ ต่างเนาะนี่ต่างฉะนั้นการการเลือกฟังนี่สำคัญการเลือกฟังเพราะการฟังการดูภาษาทุกอย่างเนี่ยมันมีผลต่อจิตใจถ้าใครอยากจะจิตใจผ่องใส ต้อง มีหลักการตามพุทธเจ้าวันมาฆบูชาอยากให้จิตใจผ่องใสคือรู้ในสิ่งที่ควรรู้ ดูในสิ่งที่ควรดูฟังในสิ่งที่ควรฟัง ถ้าดูทุกอย่างฟังทุกอย่างรู้ทุกอย่างเป็นประสาท นะฉะนั้นเลือกเราเหมือนกันอาหารอะไรเป็นพิษ เราก็ไม่ไปกินสิถ้ากินไปแล้วมันมีพิษต่อร่างกายเหมือนกันกับเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เห็นเขาทะเลาะกันเห็นเขานินทาเราก็อย่าไปรับสินะเราก็อย่าไปรับรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาจิตใจเราจะได้สดชื่นเบิกบาน และก็อย่าไปละห้อยหาในอดีตที่ผ่านไปแล้ว อดีตที่ผ่านไปแล้วอย่าเสียไม่เสียดายอู้เสียดายสงกรานต์ที่ผ่านมาลูกเต้าเหล่าหลานคนอื่นมาเยี่ยมบ้านมีของมาฝากให้ติดมือมาฝากแม่แต่เราไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยไปห้อยหาไปโกรธเกลียดไป เสียใจอยู่มันก็เป็นทุกข์เปล่าหรือไปกังวลในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น วันพรุ่งนี้มะรืนนี้มันจะเป็นยังไงนะโควิดมันจะมาถึงเราหรือเปล่าผีด่านลิงมันจะเป็นยังไงไปคิดมันก็ทุกข์ใจ ฉะนั้นเราเสียปัจจุบันไป เราห้อยหาในอดีตคือเสียไปแล้ว กังวลในวันข้างหน้าเรื่องราวยังไม่เกิดอันนี้ก็เสียไปอีกแล้วเสียอะไรเสียนี้นี่แหละ แทนที่จะมีความสุขในปัจจุบันนี้อยู่ในเดี๋ยวนี้เช่นคุณพ่อคุณแม่ถ้านั่งอยู่ตรงนี้รับฟังเสียงเทศคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีความสุขในการฟังเทศในวันนี้ ถ้าไปเราห้อยหาในอดีตที่ผ่านมาไปกังวลในเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้นญาติโยมก็ไม่ได้รับความในวันนี้เลยฉะนั้นการอยู่ปัจจุบันถึงเป็นเรื่องสำคัญฟังและอย่างยิ่งเรามีกัลยาณมิตรที่ดีกัลยาณมิตรในตรงนี้ คือ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า หรือครูบาอาจารย์ในมจรของเราถือว่าเป็นกัลยาณมิตรนำแต่สิ่งดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่ นะปรโตโคสะเสียงภายบวกกับกัลยาณมิตรสองนี้ช่วยทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก เราจะเห็นถูกได้ต้องอาศัยการฟังเสียงจากข้างปรโตโคสะกับกัลยาณมิตรคนที่เป็นมิตรกับเราญาติมิตรกับเราเนี่ยนำแต่สิ่งดีมาบอกมากล่าวมาเตือนกันและกันเราก็เลยโชคดีไงอาตมาถึงที่ชื่นชมตลอดเวลาว่าเอ๊ะเป็นไปได้ว่าถ้าชมรมคนพุทธเรามีทุกเธอเข้ามาเนี่ยคงจะโชคดีอย่างยิ่งนะคงจะมีคุณท่านมีแผนอยู่แล้วในการที่ เปิดโอกาสให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้เข้าถึงคลื่นมจรของเรา และอันที่สี่ก็คือจาคะเจริญด้วยการให้การเผื่อแผ่สละเอื้อเฟื้อมีน้ำใจช่วยเหลือใจกว้าง ใจกว้างเนี่ยญาติโยมดูนะดูดูทะเลทะเลทำไมคนถึงอยากไปเที่ยวทะเลทะเลมันใจกว้างมันรับทุกอย่างเลยน้ำหนองคลองบึงน้ำเสียจากโรงงานฝนตกจากไหนก็ไม่รู้ ไหลลงสู่ทะเลหมดเลยทะเลไม่เคยปฏิเสธเลยรับได้ทุกน้ำเหมือนกันเพราะใจกว้างญาติโยมก็เหมือนกันอยากจะมีเสน่ห์ต้องใจกว้างๆเข้าไว้เปิดรับฟังคำติเตือนคนอื่นบ้าง ยอมรับคำแนะนำคนอื่นบ้างอย่าตัวกูของกูอะไรเยอะมากมายเรามันไม่มี คนจะไม่กล้าเข้าหาไม่เข้าถึงอันนี้ก็คือในเรื่องของ ความใจกว้างเนาะแล้วก็น้ำตก มีเสน่ห์ยังไงก็คือการแบ่งปันน้ำตกชั้นสูงไหลลงสู่ชั้นต่ำไหลลงมาเรื่อยคือมันแบ่งปันน้ำมันไม่เก็บน้ำเอาไว้มันมันแบ่งปันลงมาแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นเราไปดูมันก็งามเอองามเหมือนกันกับคนนี่แหละคนที่มีก็แบ่งปันให้คนที่ยังขาดยังพร่องอยู่นะคนที่ มีสิ่งของจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นผู้ให้เนี่ยมันงดงามนะมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับผู้ให้สุขใจกว่าผู้รับเวลาให้ไปแล้วเนี่ยมันสบายใจมีความสุขยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ที่ที่มาให้ แต่คนที่รับเนี่ยอ้าวรับของเขามาแล้วไม่รู้อะไรต่อบุญแทนคุณพระสงฆ์รับมาแล้วจะต้องตั้งใจปฏิบัตินะอุทิศบุญให้ญาติโยมนะหรือคุณพ่อคุณแม่รับของคนอื่นมาแล้วสบายใจเหรอเออก็ต้องหนักใจกว่าคนให้ใช่ไหมก็คิดยังไงเนาะมีโอกาสจะตอบบุญแทนคุณจะตอบแทนบ้างอันนี้ก็คือผู้ให้สุขใจกว่าผู้รับเนาะนอกเหนือจากการให้แล้วเนี่ย จาคะยังแปลว่าสละคุณพ่อคุณแม่ สละอะไรสละอารมณ์ที่ไม่ดี ที่มันมันมาสะสมเอาไว้ จากผัสสะทั้งห้าเนี่ยตาไปเห็นรูป ก็มาปรุงแต่งมาเก็บไว้ที่ใจหูไปได้ยินเสียง เอามาปรุงแต่งเก็บไว้ในใจเสียงไม่พึงปรารถนาก็มาปรุงแต่งเก็บไว้ในใจคือในแต่ละวันละวันเนี่ยไปเห็นไปรู้ไปดูไปเห็นอะไรเยอะมากมายแล้วมาทุกข์อยู่ในใจมากมายไปโกรธไปเกลียดไปริษยาคนนั้นคนนี้มามาเก็บไว้ในใจ ให้สละออกให้จาคะออกให้สละออกจะทำยังไงสละวิธีการสละความทุกข์อยู่ที่ใจทำยังไงคุณแม่เล็กคุณแม่เล็กยังไง อะไรที่อยู่ในใจทำยังไง มันถึงจะออก ครูบาอาจารย์หลวงพ่อกิติศักดิ์กิติสาโลเจ้าวัดวัดป่าวัดหนองหลุบให้ยาดีมา มือสกปรกก็เอามือล้างมือขวาสกปรกก็เอามือซ้ายล้างเท้าขวาสกปรกก็เอาเท้าซ้ายล้างมือล้างมือเท้าล้างเท้าได้ฉันใด ลมหายใจ ย่อมใจได้ฉันนั้นสังเกตไหมเวลาที่เราหลับตาเบาๆดูลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้หายใจเข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้ออกยาวก็เข้าสั้นก็ออกออกสั้นออกยาวก็รู้เนี่ย ขณะที่ดูลมหายใจตรงนี้มันรู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบาหมดเลยผ่อนคลายหมดเลยชำระเรื่องที่ไม่ดีอยู่ในใจหายหมดเลยนะคุณแม่นะลองดูไม่จำเป็นนั่งขัดสมาธินั่งบนเก้าอี้เนี่ยดูแค่ลมหายใจเพราะลมหายใจเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตให้เรารู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ได้ ลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตแต่น้อยนักน้อยหนาที่ให้ความสำคัญลมหายใจคุณแม่ สังเกตไหมตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ เราดูอะไรก่อนบางความคิดวิ่งแก่นไปนู่นสุดหูลูกตาวันนี้หาเงินที่ไหนเนาะมาเลี้ยงครอบครัวจะหาเงินมาจากไหนเนาะมาส่งลูกหลานเรียนมาไปนู่นเขาเรียกว่าหญ้าปากคอกหญ้าปากคอกญาติโยมคงจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะเวลาเปิดคอกมาเนี่ย ไอ้วัวควายเนี่ยมันไม่สนใจหญ้าที่อยู่ปากคอกนะนู่นมันวิ่งไปนู่นเลยหญ้าปากคอกที่เขียวชอุ่มพุ่มสวัยเนี่ยมันไม่กินหรอกนะมันเปิดออกปุ๊บมันวิ่งไปเลยเหมือนกับความคิดเรานี่แหละพอตื่นมามันวิ่งปุ๊บไปนู่นเลยฉะนั้นสรุปว่านอกจากจาคะการสละสิ่งของแล้วเนี่ยยังสละ ความคิดที่ไม่ดีในจิตในใจความโกรธความเกลียดความอิจฉาริษยาที่อยู่ในใจเนี่ยก็สละออกเพื่ออะไรเพื่อความสบายภายของจิตของเราก็เรานั่นแหละได้ประโยชน์แต่เกลียดคนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าเราเกลียดแต่เรารู้เราทุกข์อยู่คนเดียวนะคนที่โดนเราโกรธเขาไม่รู้เรื่องเลยเขานอนหลับกินอิ่มนอนอุ่นสบายนะแต่เราเนี่ยจะทุกข์จะทนอยู่ฉะนั้นจาคะสละออกอันนี้คือตัวที่สี่ตัวที่ห้าคือปัญญา ปัญญาคือการเจริญด้วยปัญญารู้รู้คิดรู้พิจารณาเข้าใจเหตุผลรู้จักโลกและตามความเป็นจริงความเป็นจริงเป็นอย่างไรปัจจุบันนี้ดูและอย่างยิ่งก็คือรู้จักว่าชีวิตคือขันธ์ห้า ชีวิตคือขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอะไรบ้างมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปมาจากไหนรูปก็อาศัยธาตุสี่ประกอบกันรูปธาตุไหนบ้างธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประกอบกันเป็นรูปแล้วสมมุตินามตามท้องเรื่องท้องเรื่องว่า คุณแม่นั้นนะคุณพ่อนั้นนะชื่อนั้นชื่อนี้มาสมมุติกันมาแล้วมาสร้างคุณงามความดีอันนี้คือรูปเวทนาความรู้สึกสุขหรือทุกข์นะถ้าสุขก็สุขเวทนาทุกข์ก็ทุกขเวทนาอยู่เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ก็เรียกว่าอุเบกขาเวทนานะเวทนาสัญญาสัญญาความจำได้ไหม ตอนนี้คืนเขาหรือยัง ตอนนี้บางท่านบางคนลืมแล้วนะกินข้าวแล้วก็บอกได้กินสัญญาเริ่มเริ่มหมด นะบางท่านบางคนก็เล่นตัวเล่นอุจจาระว่าตัวเองละสัญญาเริ่มไปนะรูปเวทนาสัญญาสังขาร สังขารการปรุง ดีหรือไม่ดี ปรุงแต่งแต่ถ้าเราไม่ไปไปหลงปรุงแต่งเราก็อยู่สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินมันก็จบนะแล้วก็สุดท้ายคือวิญญาณวิญญาณการรับรู้รับรู้ทางตารับรู้ทางหูจมูกลิ้นกายใจถ้ารับรู้มาแล้วไม่ไปปรุงแต่งมันก็หมดแค่นั้นนะสังเกตได้ว่าก่อนที่จะมาถึงมจรเราผ่านอะไรมาบ้างนั่งรถมาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างถ้าเห็นทุกอย่างคิดทุกอย่างเป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยเราเห็นแป๊บแป๊บเดียวก็จบแล้วก็เห็นสิ่งใหม่แป๊บก็จบเรียกว่า รับรู้ทางตาแต่ไม่เอามาปรุงแต่งต่อเลือกเอารู้ในสิ่งที่ควรรู้ในสิ่งที่ควรดูฟังในสิ่งที่ควร จิตใจของเราก็จะสดชื่นและก็ผ่องใส อันนี้ก็คือในเรื่องของปัญญาที่เราจะต้องรู้ในเรื่องชีวิตคือขันธ์ห้านะเพื่อที่จะยกขึ้นมาพิจารณาไม่เกิดการยึดมั่นถือมั่น เช่นวันวันนี้แหละวันอัฐมีเนี่ยแม้พระพุทธองค์ทรงมี พระญาณทิพย์ก็ดีมี มาอันหลายอย่างนะพระองค์ก็ยังดับขันธปรินิพพานไม่ยึดมั่นถือมั่นนะฝากกับพระอานนท์บอกในการบูชาเราเนี่ยบุคคลใดที่ปฏิบัติบูชาเนี่ยชื่อได้ว่าเป็นผู้บูชาได้ถูกต้องนอกเหนือจากการทำบุญสุนทรทานแล้วพุทธองค์ทรงยกย่องยกย่องการปฏิบัติเข้าถึงสภาวะพุทธะพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานไม่ใช่ถึงตัวบุคคลนะทุกคนสามารถเข้าพุทธะได้เช่นคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่ขนาดนี้แหละที่มามจรแล้วฟังมจรลูกศิษย์ของอาจารย์เจ้าคุณเราเนี่ยนะเข้าถึงได้นั้นสรุปได้ว่าความเจริญอันประเสริฐต้องเจริญด้วยศรัทธาเจริญด้วยศีลเจริญด้วยสุตตะฟังเจริญด้วยจาคะการสละการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และก็สุดท้ายคือด้วยปัญญาดังมีนัยยะที่ได้แสดงมาปการชนี เทศนาปริโยสาเนในอวสานเป็นที่สิ้นสุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยและบุญกุศลที่บำเพ็ญมาในวันนี้ รวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภระวะปัจจัย อำนวยอวยพรในท่านสาธุชนทั้งหลายประสบความเจริญยิ่งขึ้นไปในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง วันสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติสารสมบัติปรารถนาหนึ่งประการใดอันเป็นชอบประกอบด้วยธรรมกอบความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จสมมโนรสวงมาตปรารถนาจงทุกประการ รับประทานแสดงธรรมเทศนาในอริยวุฒิกถา สมควรแก่เวลาขอสมุจุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ วังก็มีด้วยประการฉนี้